แต่ผมไม่ได้แพ้นะครับแต่ถามว่าปวดไหมเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ว่ามิ้มหรือผึ้งถ้ามันต่อยมันปวดอยู่แล้วแต่คนที่แพ้ พอต่อยไปแล้วเนี่ยผื่นขึ้นคันแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตาแดงตาฝ้ามองฟ้าเหลือง คุณรีบไปหาหมอด่วนนั่นคืออาการแพ้นะครับ แพ้กับบวมปวดมันต่างกันนะครับไอ้เรื่องบวมเนี่ยปกติอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูมิ้มที่ผูกไว้นะครับผม มันก็อยู่ไม่ไกลทางนะครับ สักเท่าไหร่ผ่านมาเลยรีวิวให้ดูนะครับ หัวน้ำที่ผมผูกไว้เห็นนะ นี่ครับสายรัด เนี่ยครับ งวดก่อนผมก็มาดูให้มาดูนะครับผมแต่ผมไม่ได้ตัดไป มีรอบสองที่ผมตัดไปนะครับแล้ววันนี้ เป็นรอบที่สามดีกว่าเนาะผมก็เว้นไว้ตอนนั้นน้ำมันน้อยอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำทั้งนั้นเลย เห็นไหม ส่วนรังมันก็แก่ไปตามของมันเรื่อยๆนะครับ โน่นครับผมจนมีนางพญาหรือว่าไอ้มิ้มตัวผู้มันออกไปแล้วนะครับ แหลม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 ล่างนั่นคือนางพญานะครับผม แล้วก็มิ้มตัวผู้ก็คือหลอดรวงใหญ่ๆ ที่น้องๆบางบางท่านนะครับที่บอกว่า <laughs> มันมีผึ้งหลวงผึ้ง ผึ้งหลวงหรือผึ้งตัวใหญ่ปนนะครับไม่ใช่ผึ้งนะครับมันเป็นมิ้มตัวผู้นะครับ เป็นมิ้มตัวผู้เดี๋ยวผมจะหานางพญาก่อนตอนนี้นางพญา เนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่มนี้แหละเพราะว่ามิ้มงานเนี่ยจะ หุ้มไว้นะครับผม ถ้าเขี่ยดูนะก็คงจะเห็นนะครับหรือว่าตอนเราเขย่าเนี่ย ถ้าเราแหวกดูนะเราจะเห็น เดี๋ยวนี้ผมขอน้ำแล้วล่ะแล้วก็จะผูกรังไปอีกนะครับน้องๆช่วงนี้ ใกล้เดือนห้าแล้วนะครับ น้ำผมจะไปกินนะครับผม <laughs> วันนั้นที่ผมตัดนะครับถ้าท่านใดดูคลิปผมก็จะเห็นที่ว่าผม ผมเอามีด ปาดดูข้างบนนะครับอ่าพอปาดข้างบนแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นน้ำเต็มเลยนะครับผมแต่วันนี้จะจะยกทั้งกิ่งเพราะว่า เห็นไหมฮะมันอยู่ใต้กิ่งด้วย ผมจะเลาะอยู่สันนั้นนะครับผมแล้วก็ ผูกใหม่เดี๋ยวไปเตรียมกิ่งก่อนนะครับ หรือตามกิ่งกิ่งไม้ที่เอ็นก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปตัดกิ่งมานะครับกิ่งสดๆอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาโน้นผูก ประมาณนั้นนะครับเสียงรถอาจจะรบกวนหน่อยนะครับผมมันห่างสักประมาณ ยี่สิบวานะครับแต่รถถนนใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นป่ารกร้างเลยนะครับ เป็นป่าร้างครับผมแบบ ที่รกร้างที่เขาถมทิ้งไว้นะฮะ แล้วมันมีต้นประดู่มีป่ายางตอนนี้กลิ่นยางพาราเนี่ยโชยเต็มเลยนะครับ มาเดี๋ยวตัดกัน พกกระดาษลังไข่มานะเพื่อนเนี่ย เห็นไหม เขย่าไปเลยครับผม จะได้ง่ายเนาะ ไอ้โม่งสนใจน้องๆมันมันกันกันมิมได้นะครับ สั่งที่น้องพลอยเลยนะครับ ไป เนี่ยต้องใส่แบบนี้หน้ากากนะครับไม่งั้นดวงตาเราตัวมันเล็กมันต่อยเต็มมือผมเลยเมื่อกี้นะมือผมไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรนะฮะแต่เวลาเรารู้ว่ามิมเล่นเต็มหัวแล้วเนี่ย มันมาเอาแน่นะครับมันคือมันต่อยแน่ดึงหน้ากากลงอย่างผมเนี่ย นะครับสั่งที่ได้สั่งได้ที่เพจน้องพลอยนะครับผม ลูกสาวผมนะครับ แล้วก็น้องๆเวลาส่งไปมันจะแบนใช่ป่ะ ดัดอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะมันจะติดจมูกมันไม่ได้เลยนะมันต่อยไม่ได้ผึ้งก็เหมือนกัน เนี่ยต้นเนี้ยผมก็เอาไปขึ้น ผึ้งต้นสี่สิบรังที่ที่เห็นกันนะเนี่ยไอ้โม่งนี่แหละครับ แต่การตีผึ้งตี ตีอะไรเนี่ยถ้าเราเข้าเข้าหน้าเราอะไรเงี้ยเช้าเช้าดีกว่า เริ่มเลยที่ หกโมงเช้าอากาศเย็นๆนะตอกถอยนะครับผมไม่มีการลงมากวนนะครับ แต่ถ้ามาตอกตอนแดดร้อนๆอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ที่จะโดนต่อยเนี่ย สูงนะครับ มาเดี๋ยวตัดมิมกัน อ่ะเนี่ยท่านผู้ชม ที่ผมบอกว่าเนี่ยครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าหลอดนางพญานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหลอดนะประมาณนั้นบางหลอดก็ออกไปบ้างแล้ว นะครับ ไอ้ที่แหลมๆนั่นคือนางพญานะครับหลอดรวงของนางพญา ถ้ามือไปบีดูเนี่ย จะเห็นตัวเขาฟักอยู่ข้างในแล้วก็ส่วนขึ้นมาเนี่ยเป็นมิ้มตัวผู้นะครับ มิ้มตัวผู้ก็ออกไปเยอะเลย นะครับผม แล้วก็เนี่ยมิ้มงานนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกไว้อีกนะครับ นั่นแหละครับเหล็กในตรงกกนิ้วโป้เนี่ยฮะ บวมนะถ้าไม่ถอนออกผมมันก็บวมเป็นปกตินะครับ ไปผูกรังครับผม อ่ะผูกเรียบร้อยนะท่านผู้ชม หมดเลยมือผมตกสิบกว่าเลยนะตอนผูก <laughs> ควันก็ช่วย ทุเลาเท่านั้นเองลงได้มันต่อยแล้วมันมีกลิ่นเหล็กในนะครับ ไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มหรอกถ้ามีกลิ่นเหล็กในมันก็จะนวดเราไปเรื่อย แต่แค่นี้ควันผมมันน้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะดับให้สนิทนะครับคือมันซึมได้แค่นี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มถ้ามันต่อยเยอะเราต้องใช้ควันเยอะเพื่อป้องกันเรานะครับผม แต่ผมใช้น้อยนะครับมันก็เลยแบบ ลุมต่อยมือนะครับตัวในโม่งอะไรเนี่ยมันไม่กินได้กินผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกน้องๆแหละ เนี่ย ไอ้โม่งไม่ได้กินนะครับ ผมดัดมันมันต่อยเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ยแล้วก็เกาะเต็มเลยเนี่ย แต่ถ้ามันเกาะได้ขนาดเนี้ยเราก็ต้องหาควันมามาให้มาโดนหัวเราบ้าง มิมหรือผึ้งมันก็จะเบาไปนี่คือการป้องกัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันต่อย เต็มเลยนะครับผมถ้าเต็มปุ๊บเนี่ยผึ้งเหมือนกันมิมเหมือนกัน มันจะเริ่มแล้วเกาะไต่เข้าแขนเสื้อเข้ากางเกง เข้าตรงไหนที่มันเข้าได้อะ มันก็จะเข้าไปต่อยข้างในนะครับ